ดีนะไม่ใช่ไอ้ตึ๊ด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 
ตื้อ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 อะไรของแท้เลย
ไปหาสักที่รวมตัวกัน
โอ้โหโลงที่หวานเลยไอ้เหี้ย
มีกวาง what the fuck
โอ้ย โอ้ยที่รักโอ้
โอ้
ครับ
กูอยู่ไหนดีเนี่ย
ไม่เชื่อเลย
เอาซูมเหรอ
เราน่าจะได้ทำแบบโคตรพ่อโคตรแม่กำแพงแล้วแหละทุกคน
ทำไมกูต้องทำกำแพงวะ
นี่นะ โอ้ที่อย่างน้อยเลย
เราต้องเผื่อที่ตัดต้นไม้ด้วยนะ
เฮ้ยนัด นี่ไง
ตัดต้นไม้เอาตรงนี้มาถ้างั้นอ่ะ นี่แต่ไม่ดูไม่เหมาะเลยวะมันด้านล่างน้อยเกินอะ
โอ้โห
เอาตรงนี้แล้วกันนะ
มันไปแค่จังวะ
กูนั่งเหี้ยเลย
ตรงนี้ก็ได้ ไม่เรื่องมากละ
น่าจะไม่รอดแต่5 นาทีแรกว่ะ
จริง
อุ้ยโคออกไปป้อนน้องแมวอยู่ชิบหาย เข้ามาทำไมวะ
ลืมไหม ลืม เองลืม
ทุกคน อเวนเจอร์รวมพล
อะไร ซิมโบ เอ๊ะ
เราจะไปต้องเอาที่กว้างๆไม่มิด
ได้อยู่นะ
น็อต
เอาสร้างต่อให้เสร็จดีพี่
เร็วเกิน ไอ้โอ้ เร็วเกิน ใครก็ได้มึงมาสร้างกำแพงทีเดี๋ยวกูสร้างป้อมให้
โอ้ย balance ไม่ดีว่ะ
เดี๋ยว
โอ้ยเครียดว่ะเครียดว่ะ
ทำไม
<laughs> เครียดว่ะ จะรอดปะเนี่ย
ว่าวิ่ง
ซิลเวอร์เก็บไม่ได้
เห็นเราไหม ไหม
ขอบอยู่ไหนวะ ขอบอยู่นู่น เฮ้ยไม่ใช่ดิ ชิบหายแล้วน้อง
โอ้ชิ
ชิบหายแล้ว
กำแพงกูทำ
ขอบ ขอบอยู่ไหนวะขอบออกแล้วปะ
ไม่รู้ อย่าถามตูตูก็ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
เช็ด
ไม่รู้อ่ะเฮ้ย ชิบหายแล้วกำแพงรั่วน้อง
ไม่ทันจริงด้วย
แล้ว
สตรีมไหมมาแล้ว สตรีมไหนสตรีมไหน
มันล่อแล้วมันล่อแล้วไอ้หนู
เดี๋ยวพี่เอาวิ่งเอาทหารไปวิ่งเปรี้ยวให้ก่อน
เอ้ยเอาทหารออกไป
วิ่งเปรี้ยวให้วิ่งเปรี้ยวให้ มึงจะอังกาศหาพ่อ
เฮ้ย Zombie เข้าทางหลัง
ไอ้พวกชอบประตูหลังเออ
อ๋อ คน
แปลกๆนะ
จริง โคตรแปลก ออกอากาศได้เหรอวะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยกำแพงแตกเหรอ
นัดซ่อมไม่เสร็จ ไปสร้างไม่เสร็จ สตรีมไหนมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บ เฮ้ยเครียดเหรอ
เอาชนะอย่างเป็น โซ
Help help me please bro
I'm coming for this. I don't fucking my marginal line.
โอ้ยทหารบังทหารบังทหารบัง
Please.
ไม่ไหวไม่ไหว แบบแม่ง ลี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 
ทันปะ โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมาทันไหม
ทันอยู่
ไอ้เหี้ยเข้ามาสิมึงออกมาทำไม
อู้ ดับบอลตุกโรดฟรีด
เออเพื่อนสร้างชื่อเรื่องสร้างกำแพงรอบๆแล้วก็ปล่อยไว้
กำลังอพยพผู้คน
คนงานกูเข้าทันไหมเนี่ย ทัน
Warcraft อ่ะพี่ชาย
แน่นอน
อย่าพูดไอ้คำเมื่อกี้อีกรอบไอ้หนุ่ม
โอ้โห โอเคพูดพูด
เข้ามาเข้ามา
ถ้าคุณพูดอีกประโยคเดียวผมอาจจะพูดประโยคที่ว่ารู้จักสารไข่ฟมไหมหนุ่ม
เออเออ
เมื่อกี้ผมไอ้เนี่ย
ไอตอนนี้ผมวิ่ง
โอ้
เอาตรงกลางก่อนพี่เอาตรงกลางก่อนเอาตรงกลางก่อนพี่เอาตรงกลางก่อน
ผมอ่ะ
เอาตรงกลางเหรอเอามาละอ่า
โอเคปิดเลยปิดเลยปิดเลย เอาตรงนี้เปิดเลยเปิด
เดี๋ยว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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร stream ไหนไม่เป็นไร
กูไม่ทัน
stream ไหนรอให้ stream ไหนรอให้
โอ้ โห
โอ้ย พี่บ้าผมมาเล่นอะไรเนี่ยพี่
คือทำ จริง
ใครเป็นคนเสนอเฮ้ยประตูประตูประตูเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิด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  ไปเลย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  สี่ปิดประตู
ไอคนอยู่คนเดียวเสือกรอดให้ตายเถอะมาช่วยซ่อมก่อนเร็วช่วยซ่อมก่อน
โอ้ไม่พอไม่พอไม่ทันไม่ทันเอ้ยทัน
เออชอบชอบ damage ไม่พอนะ
ต้นเราจะแข็งแรงไม่พอ
แต่ว่าอะไรแค่เคลียร์คลิปเคลียร์ไม่ทันแล้วนะ
โอ้ยพี่ยืนหยัดเหรอโอ้ยจังว่า
อย่าไปคงอย่าไปเครียดอย่าไป
ไม่
ไม่
สนใจ
สนใจ เฮ้ยข้างล่าง
มัน
เอา
ตาย
เครียด
ไปเลยครับเอาทิ้งแมทเทนเน็ตไว้ในนี้เลยครับเดี๋ยวผมแอดเพื่อนไป
มันเครียด
เอาเขาจะมาเล่นด้วยเหรอ
ช่วยกูด้วย แล้วเครียดตั้งแต่ไอเอ็ดแม่งในบ้าน ไอเอ็ดในบ้านกูเหวอ สิ่งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นไอเอ็ดในบ้าน
เฮ้ยสถานการณ์สงบแล้วอุ้ยสวยอยู่มิด เนี่ยกันได้แล้ว
แค่ระดับหนึ่ง
โอ้โห ยืนหยัดจัด
เอ้ยแล้วไปอัพป้อมมาเนี่ย อย่างน้อยมันก็มีป้อมไงป้อมล้อมอยู่
อัพอัพ ลาสแต่ใน ช่วยไอมิดครั้งสุดท้าย
อย่าไปคงอย่าไป
โอ้โห
อย่าไปโคมอย่าไปขี้
เครียด
เชี่ย
ใช่
มาแล้ว
เราไม่มีโคออฟไงโคออฟแตกไปแล้ว
ไม่นะคอแตกก็เหรอ
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นไม่ใช่ประโยคกัน
ก็แปลกว่ะ
แม่งเอ้ยทำทริคไอ้นี้ไม่ได้ ว่าจะทำทริคไอ้เนี่ยจูบกำแพงแล้วเรียกทหาร
จู่กำแพงเลยเหรอ
มันเป็นทริคไอ้นี่จะอธิบายว่าไงดี ที่อธิบายทิกยังไงให้ไม่
แค่เข้ามาเฉยแค่เข้าไปรอ จู่ๆก็ตัวแต่มันไม่ทันรู้สึกตัวว่าเริ่มตอนไหนวะ
เริ่มไปแล้ว
อย่าไปคงอย่าไป
สักพักแล้วล่ะ
คือแบบผมว่าป้อน
เครียด
เครียด
แมวเลย
อย่าไปคงอย่าไปเครียดครับอย่าไปสน
แล้วคนต้นคิดที่เข้ามาในเกม อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นที
คือ อย่ายังไม่ทันเครียดเท่าไหร่คือแบบกำลังป้อนออกมาเฉยๆเอ๊ะทำไมมันมีม้าโผล่มาในแบบแล้วมันไม่ใช่หน้าโหลดมันไม่ใช่ว่าต้องอยู่หน้านู้นก่อนเหรอ
อะไรพี่
เออ Warcraft นี่ภาคไหนสนุกสุดอะ
ภาคใหม่
เออ
กับภาคนี้ที่เล่นอยู่เนี่ย
มีภาคนี้อะ
โอ้
มีภาคนี้ภาคเดียว
ภาคนี้เรียนแหละ ไม่ได้เกมเยอะ
มันปรับไปเยอะแล้ว ปรับไปเยอะแล้วแพท
ฟรีไหมอะ
หน้าก็หลังสงกรานต์ถ้าจำไม่ผิด
ไม่ไม่ฟรีไม่ฟรี
ไม่ฟรีไอของฟรี
เท่าไหร่อะ
ไม่ฟรี
มันเว็บมันล่มแล้วอ่ะไอไซเบอร์เทคอ่ะ
มันล่มสลายไปแล้วไอ้หนุ่มน้อย
เกมนี้ซื้อมาไม่ pay to win ใช่ไหมครับไม่มีระบบพวกเติมเกมใช่ไหม
ไม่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 
ไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่
เว้นแต่ว่า
ฟรีไปทำไม
เติม
มีแต่ว่าคุณต้องไอ้เนี่ยอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่วอคราฟเราต้องการระบบดีไปทำไม
จริงคือเปย์กับอะไรก่อน
ถ้าคุณจะไปซื้อ skin แบบอะไรชุดอ๋อคุณจะซื้อภาคหนึ่งภาคสองคุณก็ไปซื้อเลยครับ
กิน
ไปปั๊บก่อนให้ข้างล่างอยู่
เดี๋ยวทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะ
ตามนะผมไปป้อนคุณสอบมันงงแงอะไรไม่รู้
โอ้ยโอ้ยนี่มันเดอะลัส ฮิวแมน
เยอะแปลกๆเฮ้ย
เออด้านล่างด้านล่างด้านล่างบ้านล่างบ้านล่าง
ตกใจหมด
bro bro บ้านล่าง
เฮ้ยเพิ่งเห็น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 
บ้านล่างเอา ด้านล่างบ้านล่างชิบหายแล้วน้องชิบหายแล้วไต่โหกแล้ว
ไม่แตกไม่แตกเรายังกู้ภัยได้อยู่กู้ภัยได้อยู่
อย่าไปโกงอย่าไปเครียด
ไต่โหกแล้วน้องไต่โหกแล้วไต่โหกแล้ว
อย่าไปโกงอย่าไปเครียดอย่าไปสนใจ
ทีนี่ประโยคนี้
เฮ้ยกู้ภัย
ทีนี่ประโยคนี้
เรากู้ภัยได้กู้ภัยได้เอ๊ะ
โอ้โห มันชิงก่อนเพื่อนเลย
อ้าวชิบหายแล้วบนนั้นคืออะไรก่อนคุณรักก็มา
เนี่ยเราเล่น easy กันเราก็ไม่เคยผ่าน
Don't come close, get away from me.
ไม่ ไอ้พี่นัทมึงเอาคนที่เขาชวนมึงมาเล่นอะไปเล่น Tower Defense ไปยากสุด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยพอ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 แบบนี้เลย
อย่าไปโกงไอ้เหี้ยอย่าไปสนใจ
ตายกันหมดยัง
ไม่ เปอร์มึงจะทรมานตัวเองทำไม
Dog จิก dog
ไอ้เขาขอมาพี่เขาขอมา
อย่าหา
ไอ้ชิบหาย
ไอ้เหมือนรอบที่แล้วที่มันซีมาขอแล้วเราเรียกเราคิดว่าเด็กกันไอ้เหี้ย
ไอ้ชิบหาย
แล้วนาจริงตอนนั้นไอ้เด็กไหนมาชวนกู มาดูอีกเดียวคุณ
คน request มาพี่คน request มา
ไอ้เด็กเหี้ยนั่นเป็นใครวะ